Good morning เช้ามาก็จัดอีกรอบจ้ะ ทำงานบ่าย วันนี้จะทำกะเพรานะคะ ก่อนไปทำงาน นี่ไปเก็บกะเพรากันจ้ะ ที่บ้านก็ปลูกกะเพราไว้นะคะ แล้วก็กะกะเพรากะเพราไว้นะคะ ไปไปเก็บกันจ้ะ สวยมาก นี่หมามายืนคอยให้กำลังใจ อืม เริ่มออกแล้วนะคะ นี่จ้ะกะเพราของเราโตแล้วโตอีกนะคะ พูดเลย ขอบคุณมากๆที่โตด้วยกันมา ก็ เด็ดเยอะๆนะทุกคนชอบทานผักเยอะนะคะ ฉะนั้นปลูกเองดีที่สุดนะคะ เรียกว่าใช้กะเพราเปลืองมากนะคะ สมควรที่ปลูกเองนะคะ นี่จ้ะ เต็มเลย ไป ทุกคน สตรอเบอรี่โตแล้ว ไปชมในลูก ทาดา ว้าว ใกล้ๆใกล้ เด็ดชิมเลยจ้ะ ลูกแรกนะคะ ล้างน้ำหน่อย น้ำ รดน้ำผักนะคะ เฮ้ย อันนี้หวาน กินเสร็จแล้วก็เอา ขวนของมันนะคะ ลองเด่นขวน และนี่คือกะเพราไทยนะคะทุกคน เป็นกะเพราขนนะคะ ไม่ใช่กะเพราแดง กำลังขึ้นนะจ๊ะทุกคน อื้อหือ หอมมาก เอาปอไอแปะกำลังน่ารัก บ้านเราก็ซื้อไข่แบบเป็นแผงเลยนะคะ เดี๋ยวสับปะรดจะมาปั่นน้ำนะคะ แล้วก็กินไข่สามฟองเลย เอาวางไว้ก่อนนะคะ รอวัน ฉันรักเธอที่น้ำมันเดือดก่อน ฝั่งหนึ่งก็ นี่เลย ปั่นน้ำจ้ะ น้ำสับปะรดนะคะ ก็มีสับปะรดสดนะคะ แล้วก็น้ำเปล่า แล้วก็น้ำแข็งแค่นั้นจ้ะ คือน้ำตาลจ้า ใส่กะเพรา ชิมแล้วนะคะ เครื่องไม่ทำงานแล้วนะคะ น่าจะปั่นได้ไม่เยอะ น่าจะเป็นเครื่องผสมเชคมากกว่านะคะ ไม่สมควรเอามาปั่น เรียบร้อยจ้ะ มรณภาพ อนุวันโนสุขังพลัง คิดถึงโปรตีนที่เราจะต้องได้รับนะคะ